สวัสดีครับ เนื่องในวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ศูนย์รวมดวงใจของคนไทย ซึ่งเราได้สูญเสียพระองค์ท่านไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แต่คนไทยยังคงรำลึกนึกถึงพระคุณของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทำให้ประเทศไทยมีความสุขจวบจนทุกวันนี้ และพ่อหลวงรัชกาลที่ 10 ก็ได้มาสานต่อในสิ่งที่พ่อทำให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยกันต่อไป บุคคลท่านหนึ่งที่ลุงแดงภาคภูมิใจมากๆก็คือศิลปินแห่งชาติอาจารย์รวงทองทองลั่นธม ซึ่งลุงแดงได้ดูแลสุขภาพของท่าน ในวันเดียวกันนี้ลุงแดงได้ส่งสารอาหารไปให้ท่าน และได้มีโอกาสพูดคุยโทรศัพท์กับท่าน ท่านได้พูดถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 และพ่อหลวงรัชกาลที่ 10 ในจุดที่ท่านได้มีบุญได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ท่าน ในฐานะนักร้องของวงสุนทราภรณ์ลุงแดงฟังแล้วประทับใจมากๆ มีความสุขใจมากๆ จึงอยากให้ทุกท่านได้ฟังเสียงของคุณรวงทองประกอบภาพที่เชื่อว่าคนไทยทุกคนจะมีความสุขใจไม่แพ้กับลุงแดงเช่นกัน ไปฟังคุณรวงทองทองลั่นธมครับ
กราบสวัสดี ท่านรองอธิษฐานวงใหญ่นะคะ รวงทองทองลั่นธมศิลปินแห่งชาติและศิลปิน ได้รับพระราชทานใบโพธิ์ทองจากล้นเกล้าล้นกระหม่อม รัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งที่ อายุยังน้อยอยู่ ถ้านับไปแล้วเนี่ย อายุการร้องเพลงของรวงทองในวงการเนี่ยที่อยู่กับคุณครูเอื้อและเป็นนักร้องอิสระ ก็เป็นเวลา 64 ปี แต่ในระยะเวลาที่ได้รับราชการเป็นข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ และอยู่กับวงดนตรีสุนทราภรณ์วงดนตรีอิสระของท่านครูเอื้อ มีเวลา ที่คุณครูเอื้อได้นำนักดนตรีแซกโซโฟนและก็ครูสิริ ยงยุทธผู้เป็นครูเปียโน เข้าไป ร่วมงาน ที่ พระบาทสมเด็จ พระบรมราชชนกเนี่ย ก็ ทรงตั้งวงดนตรีลายคราม หรือว่าวงดนตรีอสวันศุกร์ขึ้นที่ เป็นส่วนพระองค์ ในพระตำหนักจิตรลดารโหฐานนะคะในการนั้นคุณครูเอื้อจะต้องเข้าไปร่วมวงดนตรีนี้กับครูเพลงสองท่านและนำนักร้องที่สังกัดกรมประชาสัมพันธ์รุ่นพี่คือคุณพี่ชวลีช่วงวิทย์คุณวินัยจุลบุษปะ คุณพี่ศรีสุดารัชตะวันและ คนเล็กที่สุดก็คือรวงทองทองลั่นธม ไปร่วมอยู่ในวงดนตรี เพื่อพระองค์ท่านได้ทรงดนตรีด้วยพระองค์เองทรงเป่าแซกโซโฟนแล้วคุณครูเอื้อและพวกเราก็นั่งอยู่กับพื้น คอยว่า จะมีผู้โทรศัพท์เข้ามาขอ โดยที่มีเจ้าหน้าที่วิทยุอส.จะรับสายและขอเพลง โดยที่ไม่ทราบเลยว่า เสียงแซกโซโฟนนั้นน่ะ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมของเราเป็นผู้ทรงเป่าเอง ก็ขอมาด้วยใจรักเพลงพระราชนิพนธ์ ครั้งนั้น ก็ขอเพลงพระราชนิพนธ์หลายๆเพลงซึ่ง สายฝน รวงทองทองลั่นธมก็จะต้องกราบพระบาทแล้วก็ยืนขึ้นขับร้องจบเพลงแล้วก็กราบพระบาทเสร็จก็มานั่งอยู่ข้างหลังพระองค์ท่านในห้องส่ง ซึ่งความประมาทตอนนั้นก็ทำให้ร้องผิดไปนิดนึง แต่พระองค์ท่านไม่ได้ทรงมีความสนใจอะไรที่ร้องผิดอย่างนั้นก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณกับเด็กซึ่งสั่นสั่นกลัวด้วยนะคะ ก็เป็นชีวิตในช่วงของ ความเป็นสิริมงคลอันสูงยิ่ง คือได้ร่วม งานกับ วงดนตรีอส.วันศุกร์ ของพระองค์ท่าน และในช่วงนั้นเองล้นเกล้าล้นกระหม่อม รัชกาลปัจจุบันคือพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ยังทรงพระเยาว์แต่ว่าก็ยังเสด็จมาที่ห้องส่งเป็นครั้งคราวมาดูว่ามีวงดนตรีทราบว่าหลวงทองร้องเพลงเจ้าทุยก็ทรงโปรดแล้วก็ทรงให้ วิ่งตามรถเบนซ์ของพระองค์ท่านเล็กๆนะท่านทรงขับ ให้รวงทองวิ่งตามรถของพระองค์ท่านแล้วก็ท่านก็หันมาหัวเราะว่าหลวงทองวิ่งตามไม่ทัน <laughs> เรียกว่าเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องไปทุกวันศุกร์ พระองค์ก็ทรงเมตตาทรงโปรดการเล่นเล่านิทานเรื่องผี ผีมายังไงรวงทองเคยเห็นไหมบอกว่ามันมาเป็นตัวงูก็มีเพคะ เป็นตัวนกก็มีเพคะแต่มันเป็นผี ท่านบอกแล้วตรงนี้มันจะมาไหมบอกตรงนี้ ตรงนี้ไม่มาตรงนี้ไม่มาเพคะว่ามาไม่ได้ตัวพระองค์ท่าน จะว่าเอาเลยไม่มาว่านะ ชายอยากเห็น ที่ผีมันมีในป้อมยามนี่มีไหมเราไปดูกันไหมในนี้ท่านก็ไปแอบดูแล้วท่านก็กลัวเองค่ะเหล่านี้ เป็นความฝังใจ ในชีวิตของ รวงทองทองลั่นธมที่เกิดมาเป็นมนุษย์สามัญธรรมดาคนหนึ่งและมีอาชีพ ในการ ขับร้องและเป็นข้าราชการช่วงเวลาชีวิตอย่างนี้ รวงทองก็ถือว่าในอดีตชาติหลายชาติที่เราได้เวียนว่ายตายเกิดมา ก็คงจะสร้างกุศลผลบุญกรรมดีมา เป็นอันมากพอสมควร จึงได้มีโอกาสเช่นนี้ หลังจากนั้นรวงทองได้รับพระราชทานใบโพธิ์ทองซึ่งชุมนุมภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ทูลเกล้าถวายชื่อ ของรวงทองแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าเป็นหนึ่งคนที่ ใช้ภาษาไทยในการขับร้องได้ชัดเจนถูกต้อง จึงได้รับพระราชทานใบโพธิ์ทองเป็นนักร้องเพียงคนเดียวที่ใช้อักขระวิธีซึ่งพระองค์ท่านได้รับสั่งว่า คนไทยต้องพูดไทยให้ชัดเจน แล้ว เราก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างนี่เป็นพระราชดำรัสสั่งสอนให้คนไทยรู้จักรักภาษาไทยซึ่งรวงทองก็ณการบัดนี้ล่วงมา รวงทองก็ได้จำเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม พระราชดำรัสนี้เอามาใช้สอนลูกศิษย์ และ ใช้กับชีวิตประจำวันและในสังคมตลอดมา นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ฝังแน่นอยู่ในใจและความภาคภูมิใจของตระกูล ในชีวิตของเรา อย่างมากหลังจากนั้นพระองค์ไม่ได้มีวงอสอีกก็ได้ร้องถวายบ้างในงานกุศลใหญ่ๆแต่ก็ไม่ได้ใกล้ชิดเบื้องพระบาทเช่นนี้และในที่สุดหลวงทองก็ต้อง เสียน้ำตาสมสารมากที่สุดก็คือ 13 ตุลาคมนี้ค่ะที่พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย วันนี้เราก็ได้ผู้สืบพระสันตติวงศ์ก็คือสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10ทรงต่อยอดและสั่งสอนให้ประชาชนเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถด้วยความจงรักภักดีการที่ท่านอธิษฐานวงใหญ่จะได้คิดโครงการดำเนินการเกี่ยวกับการจะบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป รวงทองขอร่วมมือร่วมใจร่วมแรงทุ่มเทหัวใจที่จะร่วมงานกับท่านตามอัตภาพที่สามารถจะทำได้ในวัยของรวงทอง 84 ปีกับอีก 6 เดือนแล้วตอนนี้ ท่านอธิษฐานก็เป็นพลังบุญเป็นสะพานบุญมาเสมอไม่ว่าเรื่องอะไรถ้ารวงทองใช้เสียงของรวงทองเป็นพุทธบูชาได้รวงทองก็จะถวายโดยที่มีหัวใจเป็นอุบาสิกาผู้แนบแน่นในพุทธศาสนา รวงทองขอกราบอนุโมทนากับท่านอธิษฐานวงใหญ่และทุกท่านที่จะเริ่มงานพระพุทธศาสนาอันยิ่งใหญ่ด้วยกันต่อไปในอนาคตการค่ะ เพราะเรามีศีลเสมอกัน เรา จึงมาเจอกัน
และนี่ก็คือ ความรู้สึกจากใจของศิลปินแห่งชาติที่มีความเทิดทูนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และลุงแดงก็ขอเป็นคนนั้นเช่นกัน ที่เราจะมาสานให้คนไทยทุกวัยไม่ว่าจะเป็น Baby Boomer Gen X Gen Y Gen Z ให้มาร่วมแรงร่วมใจ ขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกัน สร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีที่มีต่อแผ่นดินไทยร่วมกัน ผสมความเหมือนผสานความแตกต่างทางความคิดเพื่อให้เมืองไทยเป็นมหาอำนาจด้านปัญญากันต่อไปนะครับและที่สำคัญ เมื่อศีลเสมอ เราต้องเจอกันครับพี่น้องชาวไทย